เฮ้ย มีไซส์ ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานาสู่ผู้สุขคนนะครับ ครับเมื่อนี้ก็ พามาอยู่ ไอ้คลองท้ายห้วยแอ่งคือเก่าครับมื่อนี้ก็บ่ได้มาโดนแล้วครับคลองนี้ ก็ ไม้นี่ก็ปลามีบ่มีครับมีอยู่แต่ จะเจอนักมากละดูร่องรอยแล้วครับเบิ้งร่องรอยแล้วเจอนัก <laughs> เจอนักเลยแหละครับบ่รู้ทั้งแหทั้ง ทั้งด่างแล้วครับตอนนี้ก็มี เนี่ยมีด่างมีหยังอยู่ครับ ก็ลงไปสักพักแล้วครับก็ นิ่งกิ๊บเลยครับนิ่งกิ๊บเลย บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดมื้อนี้บ่รู้ว่าสิได้ตัวบ่เอ้า ก็มานั่งเบิ่งครับ สิได้บ่แต่ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่ครับลงไปสักพักใหญ่ๆแหละ มันก็ยากอยู่ยากอยู่ครับเบิ่งละเบิ่งสภาพไม้ละน่าจะเจอหนักครับ <laughs> บ่รู้จักแหจักด่างละ เอ้ากลับไปติดตามรับชมเบิ่งครับไปลุ้นเบิ่งมื้อนี้ว่าจะรอดแห้วไหม <laughs> หรือว่าจะแห้วกะไปลุ้นนำกันครับไปยาวครับยาว ครับมื้อนี้ก็สิ ตกด้วยระยะ สามจุดหก นะครับ ก็ตกเป็น บาลานซ์แตะสองตะขอคือเก่าละ ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่ครับตอนนี้ยังนิ่งอยู่ ปลาขาวสอยปลายังกับบ่มีกวนเลยครับ ปลาเข็งก็ยังบ่กินอ่ะ <laughs> แสดงว่าเจอนักอยู่ครับ แสดงว่า หมายเจอหนักอยู่ เพราะว่าเห็นร่องรอยกอไฟกอหยังครับนาสิ <laughs> นาสิว่านแหกันมดมือมดพุ่นละครับ เอาเอา ปลาหยังล่ะคือเล่นอยู่ รู้สึกว่าสิมี อาการอยู่นิดนึงปลาหยัง มาลุ้นดู ก็คงสิบ่อยู่ค่ำแล้วครับกับ บ่เห็นทุนก็คงสิเก็บครับ เพราะว่าปลาไม้นี่ก็บ่กินค่ำครับล่องแล้ว ล่องซ่องทุนแล้วก็บ่บ่บ่กินครับ หน้าเพิ่นก็ <laughs> เบื่อไอ้ไม้น้องปลาปลาแล้วครับก็เลยหาไม้ ไม้ตกครับ แต่ออกมาข้างนอกอะ มันค่ำเร็วครับมันค่ำเร็ว นี่สักหน่อยก็ค่ำแล้วนี่ สิเข้าหาโมงก็ค่ำแล้ว แต่ตอนนี้ก็ปลายังขึ้นอยู่ครับปลาใหญ่แต่ไม่รู้ปลายัง ปลาตองกายปะบุ แต่ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ครับ มางวดก้อนกับปลากระมังก็ใส่สวยนะครับ แต่ เมื่อนี้เงียบมาก เพิ่งมีอาการทุนนิดนึงครับ <laughs> เมื่อกี้ครับ เออ นะรุ่นเบิ้งครับ วันนี้จะแห้วไหม แต่ น่าจะออกไปทางทรงแห้วครับ ช่วงนี้ก็ล่ม น่าจะลมหนาวแล้วครับ ก็อ้อยนักเลยนะครับมื้อนี้ก็อ้อยนักเลยแต่ก็ยังบ่เข้าอยู่ แสดงว่า ไม้ ไม้เจอนักอยู่ อ้อยนักป่านนี้ก็ยังบ่เข้าครับ อ้อยหนักขนาดนี้ยังไม่เข้าเลย หืม ปลาอย่างวะ ปลาขาวสอยมั้งยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้ววางที่เดิมนี่ น่าจะขาวสร้อยเหมือนเดิมแล้วนี่ อืม เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้เอา เริ่มได้สับหนึ่งบาท หืม บ้า ทำไมไม่โดน โอ้ปลาขาวสร้อย <laughs> ว่าอยู่ทำไมไม่โดน เก็บปลาขาวสร้อยครับเอ้า ขาวสร้อยกับขาวสร้อยซับเอาปลาขาวสร้อยนี่แหละ ขาวสร้อยไม้นี่เล่นแบบ โอ้ เบาๆอ่ะ นี่แน่ อะไร อุ้ย <laughs> อุ้ย กิ่งไม้อะไรไปอยู่ตรงนั้นวะ เพราะว่าอยู่นึกว่าป่า อืม <laughs> เราจะรอดไหมเนี่ย ป่าก็คือบ่อนอยู่วะ เราจะรอดไหมเนี่ย แต้มแรกยังไม่มาอยู่ครับ เม็ดเอียงก็ไม่เห็นเขาครับเออ ถือว่าเจอหนักแล้วไม้นี่ ไปคลองใดอีกเนาะอุ๊ย ไม่น่าเผลอเลย ไม่น่าเผลอเลยบ่ทันครับ มามันต้องรอดสิ ต้องรอดสิ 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 แม่ ขาวสร้อยก็กินโหดโพด ปลาขาวสร้อยก็กินโหดแท้ ไหลลงไปสวยๆใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ไหลลงไปสวยๆยกมายกมา ยกมาแล้วไม่ไหล ยกมาแล้วไม่ไหลเหรอ อู้ แล้วครับแต้มแรก ปลาอีไทยน้อย มีอีไทยน้อยด้วยครับเอาเอาไว้ก่อน สวยๆแต่ปลานี่มันเลี้ยงไม่ได้ อีไทยน้อยครับมาแล้วแต้มแรก เฮ้ยมีไซส์ เออมาแล้วครับกระมังไซส์งามเลย กระมังไซส์งามเลย เอาหลอดหลอดหลอด กระมังมาแล้วครับไซส์งามงาม หลอดครับหลอด รอดแล้วรอดแห้วแล้ว มาจะมาอีกไหมครับจะมาอีกสักแต้มไหม เออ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  จะมาอีกสักแต้มไหม เออ ไม่ขาดไม่ขาด อีกสักหน่อย <laughs> เอออย่าบอกว่า มาแค่นี้เอ้าไม่แห้วกันแล้วกัน แต่ไม่ไม่เล่นเบาๆอยู่น่าจะเป็นปลาข้าวสอยหน่อยครับ เอาครับตอนนี้ก็ หาโมงแล้วครับโอ้ยสองแต้มเหมือนเดิมครับสองแต้มเหมือนเดิม เอาบ่เป็นหยังถือว่าไม่แห้วครับไม่แห้ว น่าจะโดนหนักครับไม้นี่โดนหนัก <coughs> เอาอีกสักหน่อยครับอีกสักหน่อย เก็บของละ เผื่อได้อีกสักตัวสองตัว เผื่อได้เอาไปปล่อยครับเอาเอากระมังไปปล่อยอยู่ ไอ้น้องปลาป่าครับ ให้มันออกลูกครับ ยังได้ปลามีปลาเหรียญหลายครับ แต่มันก็มาตัวเดียวนึงครับกระมัง หลงมาแต่ใส่อู้ มันไม่มีกระมังฝูงมันมีแต่มังกระมังโทษนี่นะ กระมังโทน อ่ะเก็บของครับอืม เป็นไรนะ แต่ไม้โหดๆแท้ ไปหาไม้อยู่ไหนอีก เอาครับวันนี้ก็คงสิ พอสำนี้แล้วครับก็ห้าโมงกว่าสิหกโมงแล้วครับ <laughs> มันก็มืดละ โอ้ย บ่แห้วครับบ่แห้ว <laughs> สองแต้มโอ้โห ครับก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง แต่ไม้นี่ก็อาจสิมาตามเบิ่งอีกก็ได้แต่ว่า โอ้มันก็เดี๋ยวเพิ่นก็สิมา นี่ครับยามด่างเพิ่นอีกคือเก่า ป่ามันก็เลยตื่นครับมันทั้งแหทั้งด่างละไม้นี่ ก็เดี๋ยวค่อยมาจอบครับมาจอบอีกคือเก่าละมันก็น่าจะมีมือฟุกมือบ่ฟุกละ แต่สำหรับป่ามื้อนี้ก็ คงสิปล่อยนะครับตอนแรกว่าสิเอาเมื่อปล่อยอยู่หนอง ปลาป่าแต่ก็ มันบ่มีครูนี่ครับปลากระมังก็ตัวเดียวปลาไออีไทยก็ตัวเดียวมันบ่มีครูครับบ่ ก็เลยบ่เอาบ่เอาไปปล่อยดีกว่าครับเดี๋ยวปล่อยอยู่นี่ล่ะถ้ามันได้หลายตัวก็นี่ค่อยเอาไปปล่อยครับเอ้าก็คงสิพอส่ำนี้ครับสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้ทุกคนครับ พี่ๆนานาท่านใดมีคำที่ชมคำเสนอแนะจังใดก็คอมเมนต์มาบอกกันครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้นำสำหรับมื้อนี้ก็คงสิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ